เปิดประวัติไฮโซณัยประณัยนะครับหนุ่มหน้าตี๋ทายาทนักธุรกิจนะครับที่มี ข่าวกำลังคบหาอยู่กับแต้วณฐพรนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับใครๆก็อยากรู้จักประวัติของไฮโซณัยประณัยนะครับน้องชายของไฮโซพกนะครับทายาทนักธุรกิจพันล้านนะครับแฟนเก่าวุ้นเส้นนะครับที่มีข่าวซุ่มกำลังคบหากับแต้วณฐพรนะครับแว่วๆว่าอาจจะมีเปิดตัวในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับสำหรับประวัติของไฮโซณัยนะครับมีชื่อจริงว่าประณัยพรประภานะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ 31 ปีนะครับมีพี่น้อง 4 คนได้แก่นะครับคือไฮโซพกนั่นเองนะครับก็คือหวานใจของอ้ำพัชราภานะครับเป็นพี่ชายคนโตนะครับแล้วก็เอ็มประธานพรนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นนายประณัยนะครับและสุดท้ายก็คือเช้าประคุณพรประภานะครับพูดง่ายๆว่ามีพี่น้อง 4 คนนะครับนายเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของสยามกลการอุตสาหกรรมนะครับบริษัทชั้นนำทางด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทยนะครับและยังเป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายรถยกนะครับยี่ห้อนิสสันนะครับนอกจากนี้เนี่ยครอบครัวพรประภาเนี่ยยังมีธุรกิจนะครับโรงแรมสยามแอทสยามนะครับที่โดดเด่นทางด้านการออกแบบด้วยนะครับ ด้านหน้าที่การงานนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยไฮโซณัยเนี่ยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทสยามเอสแบนจำกัดนะครับโดยบริษัทนี้เนี่ยให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีของรถยนต์นะก็จะเป็นหน่วยงานว่าเคลือบดูแลรถยนต์นั่นเองนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยยังเปิดบริษัทซอฟต์แวร์ IT อีก 2 บริษัทนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีธุรกิจร้านอาหารนะครับและโรงยิมเป็นของตัวเองนะครับ เรามาดูเรื่องราวความรักของไฮโซณัยกันบ้างนะครับก็เคยคบหาดูใจกับสาวสวยเซ็กซี่อย่างวุ้นเส้นนะครับก่อนกลางปีเนี่ย62 ที่ผ่านมาเนี่ยจะออกมาเปิดใจว่ายอมลดสถานะกับไฮโซณัยนะครับเหลือเพียงเพื่อนเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างจบกันด้วยดีนะครับส่วนสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของคน2คนนะครับพร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะครับและล่าสุดเนี่ยไฮโซณัยเนี่ยก็ถูกจับตามองเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมดดำคชาภาเนี่ยเผลอหลุดปากพูดชื่อหนุ่มสนิทของแต้วนะครับคนใหม่นะครับซึ่งหลายคนก็โยงว่าเป็นไฮโซณัยนั่นเองนะก็น่าจะเป็นตามนั้นนะครับแว่วๆว่าอาจจะมีการเปิดตัวในไม่ช้านะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าทั้งหล่อและโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องรอให้เจ้าตัวอัปเดตนะว่าสัมภาษณ์แล้วจะเป็นยังไงนะซึ่งก็น่าจะมีสื่อวิ่งเข้าไปสัมภาษณ์อีกหลายๆเจ้านะครับก็และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของไฮโซณัยประณัยนะครับก็เป็นน้องชายของไฮโซพกนั่นเองนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ